โอ้ยหนุ่มหล่อที่ไหนเอา HRV มาขายผมว่าไปดูกันหน่อยสิเป็นไงบ้างน้องใกล้เคียงปะ
เคยเข้ามาแล้ว
เคยเข้ามาแล้วเคยเข้ามากี่รอบละ
อันนี้รอบที่สอง
รอบที่สองอะรถเจ้านายจะจบได้ไหมเนี่ย
ไม่น่าได้
ไม่น่าได้ด้วยเหรอรถไม่สวยเหรอมันไม่สวยยังไงบ้าง
ฝาท้ายมันผุแล้ว
ผุเลยเหรอไหนชี้จุดที่พี่ดูหน่อย มันเป็นไรอ่ะ
ไม่รู้เขาก็บอกว่าจอดเฉยๆอะ
จอดเฉยๆเหรอแล้วมันผุเกิดจากอะไร
น้ำมันขังหรอ
รถน้ำเค็มเหรอ
แต่เขาก็ไม่ได้จอดแถวน้ำเค็มนะเขาบอกอยู่ในเมือง
แล้วมันผุเกิดจากอะไรอ่ะ
น้ำมันขังข้างในเนี่ยมากกว่า
น้ำมันขังมากกว่าใช่ป่ะอ๋ออันนี้มันซึมออกมาเลย
ฝาหน้าด้วยพี่ตามหัวร้อย
ฝาหน้าก็เป็นอย่างนี้หมดเลยเหรอ
แต่ว่าไม่ได้ผุนะเป็นรอยสนิม
อ๋อเป็นรอยสนิมแล้วมันจะแก้ปัญหายังไงอ่ะ
แก้ไม่ได้อยู่แล้ว
แก้ไม่ได้พวกน้ำบาดาลมีฤทธิ์เป็นกรดใช่ป่ะอ๋อแล้วมันกัดจนเป็นสนิมขึ้นเลยเป็นแทบทุกจุดเลยเนาะยังไงดีครับ เต็มที่เหรอเอาไงดีอะรถน้ำก่อยอะนะมันคล้ายๆมันมีสนิมขึ้นอะโอ้มีสนิมขึ้นหลายจุดเลยอะคือเขาใช้น้ำบาดาลมาล้างเหรอหรือยังไง
เป็นที่ล้างรถนะครับ
เป็นที่ล้างรถ
ใช่
ฝ่ายล้างรถเขาไม่รู้ใช้น้ำอะไรมาล้างรถใช้ที่ไหน สุขุมวิทเหรอ
มันชื้นอ่ะคือบางทีเขาล้างเสร็จแล้วเขาไม่เช็ดไงเขาก็ปล่อยไว้มันก็
อ๋อล้างเสร็จแล้วไม่เช็ด
มีความชื้นไง
โอ้มันเป็นสนิมหมดเลยอ่ะพี่เนี่ยคือล้างแล้วไม่เป่าแห้งไม่เช็ดให้แห้งคือเพื่อนคิดว่าผมจะจบคันนี้ได้ไหมครับผมจะซื้อคันนี้ไหมครับช่วยคอมเมนต์มาหน่อยนะครับว่าผมจะจบคันนี้ไหมครับ